สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองซูริกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวนำ้ตกที่ใหญ่ที่สุดค่ะ เพชรคาดว่าใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยทีเดียวค่ะ เมืองซูริกก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ แต่วันนี้เพชรขอแนะนำค่ะ นำ้ตกที่มีชื่อเสียงของเมืองซูริกค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะคะ
นำ้ตกนะคะที่สวยที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์อุ้ยมีที่ปีนป่ายด้วย มันมีที่ปีนด้วย เดี๋ยวเราไปดูว่าจะสวยสมคำล่ำลือนะคะพนักงานร่วมทางเรามานะคะ นี่หนึ่งคนสองคนเต็มอันยะก็สีหิวมาเร่งแห้งแล้วเนาะผู้ลังละ วิลเลียมมาใส่กับโรมันสิ ชอสโรมันให้วิลเลียมใส่กางเกงด้วยไป วิสเกาอีกิบาทนะคะวิสเกาอีกิบาทนะคะ
นี่
อ่าฮะใช่นี่ถ่ายแล้วนี่ลำรือไม่กล้านั่งเรือไป น้ำแล้วนะคะ จะไปกระโดดน้ำแล้ว อู้น้ำสวยมาก
เรียกได้ว่าสวยพอสมควรนะคะ สวยสุดๆเลยค่ะ เรามาที่นี่ห่างจากบ้านน้องสาวของเพชรประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วก็เช่าเรือออกไปชมน้ำตกอยู่ใกล้ๆ สัมผัสไอความหวาดเสียวของน้ำตกได้ดีจริงๆค่ะ ก็เรียกได้ว่าอบอุ่นค่ะ ได้เที่ยวกับครอบครัว ถือว่าเพิ่มพลังให้กับชีวิต เติมเต็มให้สิ่งที่หายไปค่ะ แล้วค่อยกลับมาที่นอร์เวย์สู้ต่อไปค่ะ หลังจากที่พวกเราไปชมนำ้ตกเสร็จนะคะ เราก็เดินทางกลับมาข้างล่างอีกนิดนึงค่ะ เป็นสถานที่สำหรับเล่นน้ำนั่นเองค่ะ ก็น้ำนี้สวยงามแล้วก็เย็นชื่นใจจริงๆค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาดูคลิปหน้าค่ะ เพชรจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวแถวไหน เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ